ปาดโต
ชวนเพิ่นแล้วบ่
หมดขึ้น
แต่ว่า
บ้านน้องแดงอันนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ หัวอาหารแมวอาหารหยังนี่น้องไว้ในห้องนี่
หลายอันนี้มีแต่หมดแดงไผ
มุดบ่ขึ้นบ่
บ่แบบหอยไว้
โอ้ยมุดกลัวว่ามุดสิขึ้นไปพี่น้อง
ปาดโตพี่น้องเอ้ยผู้
แบบว่าเจ้าเกลือแมวอยู่ในห้องนะปานนี้ก็คือ
เฮ็ดจังไดเนาะกับหมดแดงไผนี่
มุด มุดมาหลาย
เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นรอบนี้ก็ อยู่ที่บ้านน้องแดงโอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ยไปใส่บ่ได้แล้วมื้อนี้ เบิ่งทรงคือสิตกเบิดมื้อเบิดเว้นเนาะพ่อแม่พี่น้องปาดเถา ลา พี่น้อง ชาว YouTube เฮาก็เข้ามาหลายพี่น้องเอ้ยมาอุ่นน้องแดงนี่เด้
โดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อสบายดี
โดยฝนตก
โดยคนคือกันบ่
แม่น
เถอะเนาะ
ฝนตกพอดีแม่เฮ็ดหยังอะน่ะข้างหลัง
เอา เอา เฮ็ดหยังน่ะ ฮะเอาสบายดีโดย เนาะพี่น้อง ฝนตกฟ้าลงก็ บ่มีทางไปแล้วคันแบบนี้พี่น้องเอ้ย ต้องอยู่เป็นหมู่น้องแดงจักตอนแรงจังสิเมื่อพี่น้องเอ้ย ขอให้น้องเพิ่นบ่เหงา เอาพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพง กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเบิดสู่หม่องสู่บ่อนนำกันเด้อเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่บอสหน่อยเด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็น เอากำลังใจเอามาเฮ็ดคลิปอื่นต่อไปเนาะพี่น้อง เฮาก็ ไปโอ้ล้มกับน้องแดงดีกว่าพี่น้องเอ้ยฝนตกเพิ่นอยู่จังใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นดีใจเพราะที่มียูทูบเบอร์เข้ามาหลายพี่น้องมาลิ่นมาโอ้ล้มน้ำเพิ่นเพิ่นก็น่าสิบ่เหงาเนาะพี่น้อง ไป หาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดจังใดอยู่ โธ่ พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่ไสเนาะเป๋าตะเฮือนชานคือว่าเปียกเบิดแนวนี้นี่
ข้อยเห็นพากันหาหัว
พี่น้องเอ้ย
บัวเด้
ว้าตะวังหัว
ปลูกแล้ว
ญาติตะปับปับอยู่พี่น้องเอ้ยน้องเอาอันนี้มาตรงเอ้า
ยังบ่ปลูก เนาะ
ทีมงานอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
เอ้าสบายดีสบายดีทางบ่บอส
โดยคอยละว่าบ่มีไผได้
โอ้ ฝนตกบ่บอสเด้
โดยเอาเข้าไปใกล้ๆกองคอยน่ะจนจู้เราใกล้กว่านั้น
โดย โดย
มันก็ตันหมู่แล้วบ่บอสน่ะเนาะ
แม่นนี่เด้ได้อยู่พี่น้องเนาะ
บ่ได้แล้วเฮ็ดลิ้นหลายอันนี้
เฮ็ดลิ้นได้มันบ่ได้ตันฮะเด้บ่เห็นช้ำเนาะพ่อน้องแพทย์
เนาะพี่น้อง
บ่เชื่อมันใหม่เนาะ
มันช็อตไม่ช็อตก็ต้องขออภัยนำพี่น้องเลย
บ่บอสอันนั้นล้างพี่น้องเนาะ เอ้าเป็นจั่งใดน้องล่ะอันนี้น่ะไฟมันบ่เข้าแล้วเนาะ
โดย
ก็แบบว่ามันบ่มีแดดพี่น้องเนาะโซลาร์เซลล์มันบ่มีแสงแดด ระวังนะเนาะเพราะว่าอ้ายเห็นในเฟซในหยังมันฟ้าผ่าพี่น้องเนาะคือ หม้อไฟ
แม่น
โซลาร์เซลล์นะพี่น้อง แปลว่าเฮาอันคีบไว้นี่พอเหลือพลังเฮากับปลด
เจ้าย่าน ย่านอยู่บ่ บ่ย่านซ้ำ
โดย
น้องแดงมันบ่ย่านได
บ่ย้านบ่
ก็บ่ย้านปานใด
อ๋อ เพราะว่าเราเห็นในเฟซน่ะนะเราก็บอกเนาะเพื่อผู้เพิ่นสิใช้โซลาร์เซลล์เนาะบอกนี้
นั่น
เป็นคติเตือนใจหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แล้วน้องบ่เห็น
แม่น เวลา มาวัดอย่าวางแสง
ยัง
อย่าวางแสงเจ้าหั่น
อย่าเดี๋ยวนี้
เนาะพี่น้องเอ้ยเอาให้บ่วัดมานั่งทางนี้
พี่
เออนั่งหันก็ได้เนาะ
ว่างคอยนั่ง
เจ้าอยากนอนเว้นอยู่บ่
กล้องบ่แพทย์ก็มัวแท้น่ะ
ก็อยากนอนอยู่
พอแฝด
น้องอยากนอนเว้นพอแผดเลยน้องอยากนอนเว้น
มัวหน่อยนึงเนาะ จะนอนเว้นบ่
ก็อยากนอนอยู่
โอ้ หมดมาแต่ไสนี่
เอ้า อ๋อหมดขึ้น
อยู่ในไสนี่เฮ้ย
เฮือนน้องแดง
ฮ้านน่ะ
โอ้หมดขึ้นบ้านน้องแดงพี่น้องเอ้ย
โอ้
อันตรายได้นี่
หมดแดงไผ่หมดแดงดินเนาะ
โอ้ข่อยไปอัน
อ๋อต้องเอาอันสเปรย์มาฉีดแบบนี้
เจ็บตีนแล้วมันครบมึงเนี่ย
โอ้บอกวัดนะมุดมา นี่พี่น้องเอ้ย โอ้นี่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 พี่น้อง ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งก่อน
เป็นไร
เนาะน้องละ
นี่พี่น้องเนาะ
จักมันหยังพวกนี้เนาะ
หมุดคาบไข่ขึ้นมามันหนีฝน
โอ้หมดหลายคาบไข่ขึ้น
พอ
พี่น้องเนาะ
เสา
ลิ้นเนาะ
โอ้ โอ้หมดลายดีได้พี่น้อง
โอ้คือเขามานอนนำบ่
บ่
ปาดต่อ
ชวนเพิ่นแล้วบ่
หมดขึ้น
แม้ว่า
บ้านน้องแดงอันนี้พี่น้องเอ้ยบืด
อันนี้ หัวอาหารแมวอาหารอย่างนี้น้องไว้ในห้องนี่
หลายอันนี้มีแต่หมดแดงไผ่
มุดบ่ขึ้นบ่
บ่แบบหอยไว้
โอ้มุดกลัวว่ามุดจะขึ้นไปพี่น้อง
ปาดตัวพี่น้องเอ้ยผู้
แบบว่าเจ้าเกลือแมวอยู่ในห้องนะตอนนี้เจ้าว่าเกลือแมวอยู่ในห้องในห้อง
จังไดแบบนี้ พี่น้องเอ้ย
มุดมันอาจจะ
บ่เฮาเกลืออยู่พี่
อ๋อเกลืออยู่ที่
เกลือแมวอยู่พี่
แต่ดีแล้วล่ะเจ้าบ่ต้องไปเกลือในห้องเนาะ
ว่างนั้นก็หัว ญาติอยู่ปอกๆอยู่พี่น้องเอ้ย ปาดตัว
พี่น้องเนาะ
เฮ็ดจังไดเนาะกับหมดแดงไผ่นี่
คือ มุด มาลายเด้มุดขึ้นลายเนาะเห็นแนวสีด
มี
พ่นหมวยมุดขึ้นบ่
บ่มีแนวฉีด
โอ้มีแต่ว่าเขามาบัดหน้าแล้วซื้อ อันขีดมุดมาให้เนาะ อันสีดสเปรย์สีดอันเขาเอิ้นอีหยังบ่ว่า
ถ้าน้องเพิ่นบ่
แม่นพอแฟดก็บ่ฮู้คือกันมุดขึ้นเฮือนน้องแดงเด้นี่ เนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้าบ่ย้านหมดครบบ่น้องแดง
ได้
ย่านอยู่เนาะ
ฮะ
อืม
โอ้ย่านอยู่ มีคนมาหาหลายบ่น้องแดงมื้อนี้ หลายอยู่เนาะ
ไผ
โอ้เขามาหลายฝนตกฝนดินกันเนาะพี่น้องที่ว่า
ฝน ฝนตกแต่เช้าบ่มานี่น้อง
โดย
มาแต่ว่ามาแต่พอแฝดนะก็บอกวัด
แม่นมันไผมาก่อนหมู่น้องหลาดจื่อได้บ่
มาคือกัน
บ่ยัง
บ่เวียง
และ ผู้ที่สองนี่ซะ มันไผ
แล้วมาแต่เช้าพุ่นบ่บ่เวียงจักโมงอะน่ะ
5 โมง
5 โมง
ป๊า
โอ
ดแจ้งแล้วบ่น่ะเนาะ
้ แม่นบ่เวียงเพิ่นเป็นห่วงน้องเพิ่นก็มาแต่เลิกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเพิ่งวานนี่
น้องแดงนี่ดูหน้าสดใสยิ้มดีได้บัดนี้เนาะ
แม่นสดใสเพราะว่าเว้านิดหน่อยเราก็ยิ้มแล้วบ่คือมื้อวานนี้เนาะพี่น้อง
เมื่อวานนี่หน้าบูดเราก็เมื่อยให้เมื่อวานนี่เนาะ
แม่น แล้วเว้านิดนึงเราก็เศร้าแล้วมื้อวานนี้ก็มีแต่ให้
เศร้า
เนาะ มื้อนี้อารมณ์ดีเนาะ เออเด้พี่น้องเอ้ย คือว่าเราอารมณ์ดี
แม
มี่แต่ว่าเราหาในแนวผักที่ไปปลูกนี่พุ่นแล้วน้องแดงเนาะมาแล้วจังไปปลูกกันพี่น้องเอ้ย
น
ไปเบิ่งน้องแดงเพิ่นสิปลูกเจ้าสิปลูกไว้กินบ่
โดย
ปลูกหยังอะน่ะ
ปลูกแนวผัก
พักหยังอะน่ะ
ผักบัวเนาะ
พักหยังนั่นล่ะ
ผักบัว
โอ้
ผักหอมหอมแดงหั่นเด้พี่น้อง
ไว้ใส่แจ่วใส่
แม่นแม่นแม่นผักบัวผักหอมผักอิหยังเราก็ปลูกไว้อันนี้น่ะ
ก้อยเนาะ โดย
เนาะไว้ใส่แจ่วไว้กินเอง
เพื่อบ่ได้ไปขอพ่อแพทย์
ไว้บ่บอสเว้าลิ้นอยู่หั่นพี่น้องเนาะ
บ่แม่นหยอกอย่างให้เอ้า
อ้าวบ่บอสจักแม่นหยัง
แมวน้องแดงมาเล่นแถวนี้บ่เนาะเนาะ
<laughs>
เจ้าบ่จักได้เว้าบ่ จักเพิ่นเว้าหยังเนาะ
เดี๋ยวฝนตกแบบนี้ก็ พื้นไผ่นี่เจ้าบ่ได้ถอดไว้บ่น้องล่ะ
บ่แบบมีแต่เอา อันนั้นหยับลงแม่
สวิกบ่ โอ้เอาสวิกลงพี่น้องก็คือมันจะตัดไฟเนาะ
สวิตหยับลงซื่อๆ
นะครับในการตัดไฟเอาสวิกลงแล้ว ก็
แต่เอาแบบเอาลงแต่เอาขึ้นบ่ได้
เอ้า
เอาขึ้นอันนั้นบ่ได้หาย้านไฟช็อต
โอ้ขึ้นบ่ได้ยันไฟช็อต
ต้อง ช็อตเรื่องไหนน่ะ
บ่ฮู้
มันเปียกเด้เนาะน้องล่ะ
ย้าน
มันยานไว้ก่อน
ฝนตกเด้
เป็นจะได้อันเรื่องอันสำมะโนครัวใกล้สิได้แล้วว่าเพิ่นได้แจ้งอยู่บ่
เพิ่นว่าว่าสิว่ามื้อนี้ว่าฝนตกเลยก็อย่า
โอ
ตะกี้ว่าสิไป้เอามื้อนี้นัดไว้แล้วเนาะ
โดย
ฝนตกแล้วก็อย่า
โดย
แต่ว่ามันออกแล้ว
แบบว่า
โดย
ทางด้านสัมมโนนี่
บ่ได้พอแพทย์
<laughs> เจ้าสิไปเอาอยู่ไส
ยังบ่ฮู้นำบ่าวตุสิทธิ์บ่าวตุสิทธิ์พาไป
โอ้ตัวสิพาไปเนาะ โอ
โด้ยเนาะ
แม่นกะเพิ่นมาแจ้งมื้อวานนี่กะเรื่องนั้นบ่ โอ้เพิ่นมาแจ้งไว้มื้อวานนี้ เนาะพี่น้องเอ้ย นายบ้านเพิ่นเข้ามาเนาะ
โอ้ นายบ้านเพิ่นมาหาอยู่นี่เลยบ่เมื่อวานนี้
โดย
เข้ามาหยังอะน่ะ
เพิ่นมาเก็บเงินกันภัย
โอ้เพิ่นมาเก็บเงินประกันภัยพี่น้องเอ้ยเนาะก็
โอ้
เดี๋ยว
คือว่ามีคนเวลามีคนล้มคนตายเพิ่นก็มาเก็บไปนี่บ่
โดย
อ๋อแล้วก็ได้เสียอยู่นี่เสียไปได้เป็นครอบครัวหรือว่าเสียเป็นแบบอัน
อืม
เป็นแบบบ่ฮู้เป็นหัวเราก็บ่ฮู้
อ๋อเป็นหัวคนสมมุติว่าน้องแดงนี่อยู่
อ๋อ ผู้เดียว
คนหนึงก็เสีย 5,000 แบบนี้บ่
โดย
โอ้ถ้า 10,000 ก็แม่นเสีย 10,000
โอ
การกันบูดได้น่ะ
้
การกันชื่นบ่
แม่นบ่บอดเด้เอามา
ไปส่งกิน
โซกินโอ้ย
เนาะ
เว้าไปทั่วทีปไผสิส่งกินสารกันบูดทีมงาน
น้องแดง น้องแดงหัวอะไรพี่น้องเอ้ย
<laughs> น้องแดงเจ้าจะหัวพันบ่พวกนี้น้องแดง เจ้าเห็นหน้าไผตลกกว่าหมู่นั่นนี่
บ่ฮู้
บ่ฮู้เลย
อืม
อ๋อสร้างเว้าแท้เนาะเจ้า
อ๋อคือ
แม่น
ย้านพ่อคนหัวโล้นนี่
บ่ย้านข้อยดอก
อ๋อ
เนาะน้องแดง สิย้านเฮ็ดหยังเนาะ
เด้อ
เออ
เด้อหยอกน้องเพิ่นพอให้น้องบ่เหงาเนาะ
อาพี่น้องเอ้ย แม่น
ข้อยเห็นชุ่มเขาเบ้าเท่กายเมื่อเจ้าเพิ่นมาหาเจ้าหรอบ่
ฝนตกแล้วมดแมงขึ้น
ยังบ่เห็น
เรือนน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังเห็นเพิ่นอ่ะ บ่เห็นเพิ่นอยู่เมื่อเช้านี่
ไผ
เขาเบ้าเท่ให้หัวใจเพิ่นอยู่
โอ้เพิ่นบ่ได้มาหาเจ้าบ่
บ่
โอ้บ่มาหาน้องแดงเลยเนาะ
น้องเพิ่นยังบ่ว่างเนาะ
ยังบ่มีเวลา
โอ้เพิ่นยัง อันนั้นอยู่เนาะ
แม่นแนวเฮาผู้บ่ไปไสนะ
มาลบฝนบ่ไทเฮา
แม่นเพิ่นยังบ่ทันได้มาหาน้องหรือว่าเพิ่นหาสิออกมากำลัง
แม่น กินเบิดแล้วบ่นมหวานนี่
อ่อนเพลีย
เบิดล่ะ
เบิดแล้ว
โอ
อ๋อ
เบิด
้
เว้า
ไว้
ดังๆลูก
เบิดแล้ว
อันนี้
หมดแล้ว
เว้าลีบอกให้น้องเพิ่นเว้าดังๆเว้าลีหูตึง อยู่กับพ่อแพทย์เองนี่
เก่งแท้กินนมผู้เดียวเบิดมื้อละ กองบักใหญ่เนาะ
แม่น
น้องเพิ่น
ถือว่าหลังจากมื้อวานชื่นนี่เจ้าก็อย่าให้เลยเนาะบ่ได้ให้เลย
โดยบ่
แม่นอดเอาเด้อบัดนี้อย่าให้เด้อแมวโพงสิมาเลียตาเด้
แม่น
เจ้าให้
แม่นบ่
แม่นแล้ว
โอ้
เออ
เอาแต่ยังน้อยนี่
เพิ่นตุ
ผู้ใหญ่เพิ่นเว้าได้ไผขี้ไห้แมวโพงเลียตาผีตุงกูดสิมาจกใส่
โอ้
เจ้าย่านอยู่บ่หรือบ่จัก
บ่ย้านเลย
ย่านแต่พ่อแพทย์ เลี้ยวหาแต่พ่อแพทย์ อย่าย่านแล้วก็ย่านแล้วหัวแล้วโลนชื่อ ชุมอ้ายจัดการเอง
โอ้เราบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
อ๋อ
แม่น
เราใจดีอยู่แม่นบ่
ใจดีอยู่
เออ
ถือว่าเจ้าเก่งไหมเจ้านอนผู้เดียวได้นี่
แม่น
ทำเป็นพ่อแพทย์นี่บ่ได้เด้นี่เนาะ
บ่ได้บ่แพ้นอนผู้เดียวย้านได้
<laughs>
น้องฮู้
คลิปนี้ไร้สาระเลยพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นไร้สาระบ่เฮาก็
แต่โลกให้น้องหัวบ่
แม่นบ่อยากให้น้องเศร้าเด้บ่ลิ
แม่น โดย
ก็เราก็เว้าให้น้องเพิ่นหัวแหน่
อีกอย่าง ไผสิเข้าเวียกอยู่ <laughs> เข้าเวียกอยู่หั่นก็บ่มีแนวถามแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ่ายมื้อละ2-3คลิปเนาะ
ไอ้เนาะ
อันนี้ก็อยาก
เอาบ่ให้คิดซะเรื่องนี้
เฮ็ดหยังอะน่ะ
บ่ถ่าย
บ่จิ
อันนี้ก็ถ่ายหยังถ่ายเพื่อให้ FC ได้เบิ่งหลายมุมมอง
อ๋อ แม่น
เวลาเว้าเวียกก็มีเวลาเล่นกับน้องก็มีหั้นนะเนาะน้องล่ะ
อ๋อ อ๋อแบบว่าเราบ่ได้จริงจังตลอดเนาะ
บ่ได้ให้ซีเรียสนะ
เว้าแบบนั้นมันก็สิซีเรียสเด้เราต้องเว้าหัวเว้าหยอกกันแหน่
ซุมื้อนี่นะเว้าอีหลีนี่ยากอะไรกันได้กับพ่อแพทย์นี่เว้าบ่ทันเพิ่น
เพิ่นมีแนวเว้าบ่
แม่นเพิ่นเว้า
<laughs> น้องแดงหัวขวัญทีมงานบ่ <laughs> นี่แหละพี่น้องไอ้มุมมองที่บ่ให้น้องโศกเศร้าเนาะ
แม่น เว้าหยอกกันไปนำหัวกันไปนำแบบนี้บ่หรือว่า
แม่น
FC เพิ่นสิหาว่าไร้สาระแบบนี้นะ
มันบ่แม่น คลิปจริงจังเฮาก็มีคลิปเข้าเรื่องเข้าราวอันนี้ก็คลิปเว้าลิ้นเว้าหัวเด้พอแพทย์เจ้านี่เนาะอ๋อตัวเนาะน้องแดงน้องแดง เป็นจังไดน้องแดง อยากเข้าเที่ยงหรือบ่มื้อนี้ ฮะ
โอ้เอ้าเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังน้องแดงเลย
ฮะ
นี่อ้ายนี่ย่านแต่พอแพทย์อ้ายแบบว่า เวลาเว้าน่ะเว้าบ่แพ้เพิ่นเพิ่นเว้าบ่จักแนวเว้าเพิ่นก็อ้า
เอ้าพี่น้องเอาพอเข้าเวียกเลยบ่ลิ้นได้บาดนี้
แม่น บ่หยอกกันบ่
บ่หยอกกันอยู่หั่นพี่น้องเนาะ
บ่หยอกกัน แม่นสิหาแต่แนวให้น้องหัวเนาะน้องล่ะ เจ้า ยังให้บ่แฟนตลกให้เจ้า <laughs> เจ้าดีใจเนาะ
บ่แล้วดอกแม่นี่พี่น้องถ่ายคลิปบ่แล้ว
อ๋อ น้องดีใจคันเฮ็ดให้น้องหัวเพิ่นว่านะ
แม่นบ่ดีใจอยู่บ่
อ่า
โอ้ก็ดีแล้วซุมอ้าย มักตลกก็แล้วก็ได้มักตลกให้เจ้าหัว เนาะ
แม่น
ถ้าว่ามีงานมีการเป็นงานเป็นการซุมอ้ายก็สิบ่หัว ซุมอ้ายบ่แม่นสิมักหัวคู่ยามเนาะ
แม่น
นี่คันเจ้าใช้กลางคืนนี่ดีได้นี่
อุ่นบ่ บ่ห่มผ้าก็ได้แบบนี้บ่
แม้ว่าใช้ย่างลำทางนี่มันเป็นสูตรสะท้อนแสง
อ๋อ
บ่ต้องย่าน
บ่ว่าตารถคนช่องแบบนี้บ่
แย่ว่าตารถช่อง
แม่น
เราสิย่างไปไสน่ะ
เหนื่อยเด้เนาะ
เนาะน้อง
แม่น ก็หมายถึงเนาะ
แม่น
ว่ามันดีพี่น้อง
แม่น
บ่แม่นว่าเว้าอีหลีให้เลาะทางได้กัน
แม่นเดินย่างข้ามไปเฮือนน่ะว่าวเด้
อ๋
เดี๋ยวรถเพิ่น
อ๋อ
อ
ช่องเห็น
ผู้คนก็สิได้เบิ่งเห็นง่าย
แม่น
แม่น
น้องแดงคือทำท่าสิลุกแล่น
<laughs> โยหัวอยู่หั่นเนาะน้องแดงน้องแดงก็สิลุก
เอาเดี๋ยวสิให้พ่อแพทย์เว้าแล้ว
ปบแล้ว
อ้าวปล่อยพ่อแพทย์มีหยังอยากถามน้องบ่แบบว่า
แม่น
เรื่องแม่จรมาหาน้องแบบนี้นะ
อ๋อ ให้เว้าอีถามจ้ะเนาะ
อ๋อ
เรื่องนี้ก็ได้เดี๋ยวพ่อแพทย์สิไป
รีวิวเบิ่งรอบๆบ่
แม่น
มันยังหลายนาทีเดี๋ยวบ่พ่อแพทย์
ยังเดี๋ยวพ่อแพทย์นี่นะสิเอ็นลงไปอันนี้ก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวผากไม้ไว้ให้ไว้
โล
บ่
ในนี่แหละให้เบาลีเว้าซะพี่น้องเนาะ
โดย เอ้าบาดนี้เบาเอ้ยสิเข้าเรื่องแล้วบาดนี้ พ่อแพทย์ไปละ ไปได้ แม่จอนเว้ายังเมื่อวานนี่ เราเว้าให้กำลังใจบ่
โดย
โอ้แล้วเจ้าก็มิดให้บัดนี้เนาะ แบบว่าแนวใดก็ คิดฮอดเอาคือเก่าเนาะ แม่จอนเราอยากชวนเจ้าไปอยู่พุ่นได้หาแต่ว่าข่อยว่าเจ้าสิปะเฮือนปะชานบ่ได้ดอก
โดย
เนาะเจ้าก็ใหญ่เป็นสาวแล้ว
โดย
ใหญ่หลายปีแล้วว่าซั่นซะก็ต้องอยู่เฮือนเจ้าของ เมื่ออยู่พุ่นก็สิเกรงใจเพิ่นอีกคันสมมุติว่านะ แต่ว่าข้อยคิดว่าอยู่เฮือนเจ้าของดีที่สุด เนาะ เพิ่นอยากให้เจ้ามาอยู่พุ่นน้ำเพิ่นว่าอีโตนเจ้า เพิ่นเว้านะ ที่จริงเฮือนเจ้าก็มี
อืม
บัดสมมุติเมื่ออยู่พุ่นบัดเครื่องของผู้ใหญ่เฮ็ดให้ชื่อให้นี่เด้สาเนาะเฮาสิเฮ็ดจังได ในเมื่อ ว่าง่ายซะ มันเป็นไปได้ยากพี่น้องถ้าให้น้องแดงเมื่ออยู่พุ่น มันเป็นไปได้ยากอีหลีด้วยการที่เพิ่นก็สิสร้างฮอดเฮือนฮอดซานให้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าห้องน้องนอนน้องเดี๋ยวนี้ก็เป็น แน่นหนาดีแล้วเด้ ก็บ่ต้องย้าน
แมวเดียตา
แม่น
บ่ว่าดอกเว้าง่ายๆโจร
บ่ต้องย้านโจรปานใดเนาะ
แม่
แมวนั่นเล่าเข้าไปนอนน้ำคุกคืน
เจ้าเอาแมว
แม่น
อ๋อ
เข้าไปนอนนำบ่
บ่น้องล่ะ
โดย
โอ
ไปนอนเป็นหมู่เนาะน้องละ
้
อืม
บ่ได้ปากได้เว้านำแมวหั้นแล้ว
พอบ่เหงา
แม่น เจ้าบ่เหงาบ่ แบบหมาเด้เจ้าบ่มักเลี้ยงบ่
มักเลี้ยงบ่มี
อ๋อ
อ๋อ
บ่มีหมาเนาะ ว่ามักเลี้ยงอยู่
หมาแบบไรน่ะเจ้าอยากเลี้ยง
มาแบบใดก็ได้แต่เอาแบบ
ตัวน้อยบ่
แม่นมาเตี้ยๆ
หมา
เจ้ามัก
อ๋อมา
เตี้ยๆ
หั้นใด
เตี้ย
อืม
เราอยากเลี้ยงหมาน้อย
โอ
ๆแม่นมา
แต่
้
เตี้ยๆแนวเตี้ย
ว่าเลี้ยงเป็น ไว้เป็นหมู่บ่
โดยพอได้เห่าแบบกลางค่ำกลางคืนอิหยัง
อื
ๆพอได้ส่งสัญญาณบอก
ม เดี๋ยวนี้ต้อง
เวลากลางคืน
ให้พ่อแพทย์หามาน้อยมา
หมาน้อยเจ้าจะได้ลูกหรือบ่พ่อแพทย์
ยังไง
มันบ่แม่นฤดูมันเนาะ
แม่นเพราะว่ามันยังน้อยอยู่
แม่นเนาะ
แม่น พอแฝดก็มีตัวเดียวแต่ว่าหมายังน้อยอยู่
แม่น
เนาะเนาะไปขอนำเขาเจ้ามา
แม่นๆเจ้าใส่หมวกพร้อมบ่เดะ
โดย เพิ่นหนาวเด้ฝนตกก็ เริ่มสว่างมาแน่แล้วเด้เนาะ
แม่น
คันสมมุติว่าน้องอยากนอนเว้นเนาะก็ซุมอ้ายถ่ายคลิปนี้แล้วก็ นอนเว้น
พักผ่อนเนาะ
<laughs> พักผ่อนสิล่ะโอ้ยนอนเว้น
แม่น
พักผ่อนเพราะว่าก็สิไป
น้องแหลงงงนะเนี่ย
นั่นนี่ก็บ่ได้เนาะ เพราะว่ายามนี้ยังบ่มีแนวให้เฮ็ดว่าซั่นซะยังบ่ทันมีเวียกเนาะ
อ๋อ ก็เบิ่งตะกร้าตะมุ้งนั่นแหล้วเนาะ
เป็นไดมื้อเช้านี้อั่น
เผาก้าหามุ้งซอย
ไอ้เวียงเอาหยังมาฝากกิน
กำ
ปิ้งไก่
โอ้ปิ้งไก่
ผิงไก่เซโนบ่
จักแล้วเนาะจักเราซื้ออยู่ไส
เราซื้อมาแต่สวรรค์
โอ้ปิ้งไก่สวรรค์
แม่น
น่าสงสารจริงๆ
อ่ะโอเคพี่น้องไอ้สิบ่รบกวนน้องเพิ่นแล้วบ่บอสสิปล่อยให้น้องพักผ่อนสบายดีน้องล่ะ
โอ้
พุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่นั่งโอ้ลมกับน้องมา ได้ดนเติบแล้วก็ ฝนหยุดตกแล้วพี่น้องเอ้ยปัดโต ให้นาตะลุกว่างเพิ่นรุด เหมือนกับทะเลลาวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โต น้ำหงจะเลิงแล้วบาดนะ โอ้ ຊ່າງເຮັດເຮືອນເຮັດຊານກໍຄືຊິຄ່ອນຂ້າງຈະລຳບາກຍາມນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນກຳລັງຕົກຫຼັ່ງລົງມາເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ແບບສູ່ມື້ສູ່ມື້ເລີຍ. ແຕ່ວ່າກ້າຜູ້ຄົນກໍບໍ່ທັນໄດ້ຍາວ ຍັງບໍ່ທັນເຫັນໃຜດຳນາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂີ່ກາຍທາງມາແຖວນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຕີ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ຍາກພໍສົມຄວນ ຊ່າງກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຊີວິດຄົນເຮົາກໍສູ້ໆ ບໍ່ວ່າຊິໃຜພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບໜ້າຄລິບໃນຈັ່ງພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ. ຖ້າເກີດວ່າອັນໃດຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາມາດຄອມເມັນຕິຊົມໄດ້ເດີ ໃຕ້ຄອມເມັນເນາະ ເພື່ອເອົາມາປັບປຸງເຮັດຄລິບອື່ນຕໍ່ໄປ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີ.